ไอ้ขี้คุกคนอย่างมันอยู่ที่ไหนก็ต้องขโมย
ฟ้าระวังนะคะเดี๋ยวมันจะขโมยของฟ้าเอานะนี่มันกระเป๋าตังฟ้านี่เอามานี่
โอ๊ยไม่ให้
มา
เอามาช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยกระเป๋าสตางค์ค่ะช่วยด้วยค่ะ
Lovely Family TV
เขาจะมาแน่นะบีม
แน่ค่ะเพราะพี่บอกหนูในแชท
แต่มันจะมืดแล้วนะเขายังไม่มาอีกเหรอลูก
รอแป๊บหนึ่งค่ะแม่
บีม
เดี๋ยว
ไอ้เดียว ไอ้ขี้คุก
เฮ้ยบอล เฮ้ยจะรีบไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ย เอาบอลแล้วรถมอเตอร์ไซค์นายล่ะ
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉย เฮ้ยคุณตำรวจจับผมทำไมครับผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ขโมยรถชาวบ้านเข้ามายังจะบอกว่าไม่ผิดอีก
บีมเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฟ้า เดี๋ยวมันโดนตำรวจจับ
ฮะเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
ใช่ เดี๋ยวมันไปขโมยรถชาวบ้านเขาตำรวจก็เลยมาตามจับนี่แหละนิสัยโจรมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อยู่เฉย
เจอพอดีเลย บีม เราขอเงินที่ยืมเราไปคืนหน่อยสิ
เงินอะไรแกอย่ามามั่วนะเดี๋ยว
อ้าว ก็เงินสองหมื่นที่แกยืมฉันไปไงบีมแกจำไม่ได้เหรอ
หยุดนะ แหมไอ้ขี้คุกเพิ่งออกจากคุกมาก็ทำตัวกลางเป็นมาเฟียทวงหนี้เลยเหรอ
ผมมาทวงเงินนะครับไม่ได้มาข่มขู่หรือทำร้ายป้าซะหน่อย คืนเงินผมมาเถอะนะครับผมเดือดร้อนจริงๆ
ไม่ให้ ถ้าอยากได้แกก็ไปแจ้งความเอาสิ <laughs> อุ๊ยแกเพิ่งออกจากคุกมาตำรวจที่ไหนเขาจะไปเชื่อแก
อ้าวแม่ นั่นฟ้ามาแล้วนี่
ไหนไหนไหน อุ๊ยจริงด้วย
รีบไปเถอะค่ะแม่
ไปลูกไปไป
เออฟ้า
ค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวพ่อตามไป
ได้ค่ะคุณพ่อรีบมานะคะ
ได้ลูก
ฟ้า อ้าวบีม
มาลูก
เมื่อวานทักฉันมามีอะไรหรือเปล่า
เออ คือว่า
พูดมาเถอะเราเพื่อนกัน
คือ ฉันได้ยินมาว่าบริษัทของคุณพ่อเธอรับพนักงานหนึ่งตำแหน่ง ฉันก็เลยอยากให้เธอฝากให้หน่อยน่ะ
เออ ขอโทษนะบีม พอดีเรารับปากเดี่ยวไว้แล้วน่ะ เดี๋ยว
ฟ้า รอนานไหม
ไม่นานไปเข้าไปข้างในกัน
ไอ้ขี้คุก
ไม่นะเดี่ยว อย่าไปสนใจเขา ทุกคนก็รู้ว่าเดี่ยวไม่ได้เป็นคนทำ
คนอย่างมันอยู่ที่ไหนก็ต้องขโมย
ฟ้า ระวังนะคะ เดี๋ยวมันจะขโมยของฟ้าเอานะ
เดี๋ยว เข้าไปรอคุณพ่อฟ้าข้างในเถอะ
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวไปรอข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวคนบางคนเขาจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ถ้าเห็นเดี่ยวอยู่กับฟ้า
งั้นก็ตามใจนะ เจอกันข้างในนะ
ครับ
ไปกันเถอะค่ะแม่
ไปลูก
เอ๊ะ กระเป๋าตังค์นี่
นี่มันกระเป๋าตังฟ้านี่ หูยมีเงินด้วยแม่
เอาให้หมดเลยลูก
ค่ะแม่
ของคนอื่นเขาเจ้าของเขาไปได้ไง
เอามานี่
โอ๊ยไม่ให้
มา
เอามาเอามา บีม
ผมจะเอาไปคืนฟ้า
ไอ้ขี้ขโมย ช่วยด้วยค่ะ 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 มีคนขโมยกระเป๋าสตางค์ค่ะ ช่วยด้วยค่ะ หนูฟ้ากระเป๋าสตางค์หนูหรือเปล่า
ฟ้า
ใช่ค่ะ นี่กระเป๋าตังฟ้าเอง
ฟ้า เดี๋ยวมันล้วงกระเป๋าเงินของเธอ ฉันเห็นกับตา
เดี๋ยว จริงหรือเปล่า
เออ
มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
คุณพ่อ
คุณลุงคะ ไอเดี่ยว คนที่ฟ้าจะฝากงานให้ มันขโมยกระเป๋าสตางค์ของฟ้าไปค่ะ
คุณพ่อหนูฟ้าคะ แบบนี้ยังจะรับมันเข้าทำงานอยู่อีกไหมคะ
โอ้ยแม่ คนเลวอย่างมันไม่มีใครเขารับเข้าทำงานหรอกค่ะ
ใช่ คนเลวไม่มีใครเขาอยากรับเข้าทำงานหรอก แต่ถ้าคนดีอย่างคุณเดียว ฉันรับ
ได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิคะคุณพ่อหนูฟ้าไอ้เดี่ยวมันเป็นคนเลวนะคะ
แน่ใจเหรอว่าคนที่เลวคือคุณเดียว
เดี๋ยวเข้าไปรอคุณพ่อฟ้าข้างในเถอะ
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวไปรอข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวคนบางคนเขาจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ถ้าเห็นเดี่ยวอยู่กับฟ้า
งั้นก็ตามใจนะ
เอาให้หมดเลยลูก
ค่ะแม่
ของคนอื่นเขาเจ้าของเขาไปได้ไง
มีคนขโมยกระเป๋าสตางค์ค่ะช่วยด้วยค่ะ ฮะ เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย
ใช่ เตรียมเอกสารสมัครงานไว้ได้เลยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อที่ให้โอกาสเพื่อนหนู
ตั้งใจทำงานนะ
ครับ ฟ้า พาเขาไปซื้อชุดทำงานที่ห้างหน่อย
ได้เลย แต่เดี๋ยวต้องเลี้ยงบิงซูเลยด้วยนะ
ได้สิ
เดี๋ยว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน